ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมพี่หน่อยนะครับหลังจากออกจากโรงพยาบาลมานะครับเนาะไปรักษาตัวนะครับผมมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านนะครับเนาะ ครับก็มี FC ใจบุญนะครับผมได้ฝากปัจจัยมากับทางช่องนะครับผมให้เป็นค่าเดินทางพาไปหาหมอไว้ซื้อกับข้าวนะครับสำหรับพี่หน่อยก็ต้อง สาธุบุญด้วยนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผม โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถาม ตัวเลขแนวทางกับพี่หน่อยนะครับผมแต่ได้ยินคร่าวๆมาแล้วว่าคุณแม่ของพี่หน่อยบอกว่ากุมารมาหลอยบอกเลขนะครับผมเอาจะเป็นแบบไหนเรื่องจะเป็นเรื่องราวจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับพี่หน่อยกับคุณแม่นะครับผม
บสวัสดีครับ ครับผม
ลูกสาวไป ไสค่ะมื้อนี้ลูกสาว
ลูกสาวพอดีหมู่มาโทรมาเล่นไปเล่นนำหมู่
ไปเล่นน้ำหมู่ล่ะ <laughs>
ครับ ไปเล่นนำหมู่ว่าซั่น
เป็นจังไดไปเข้ายามา
กาเขายามากะมีอาการเมื่อยเพลียเนาะครับ พักผ่อนกะ
ค่ะ
เต็มที่เกินไป
อ
<laughs> อยากหลับลึก
อืย่าหลับลึก
ม
ครับหลับลึกจนพ่อเพิ่นมาปลุกเมื่อเช้านี้
ค่ะ
บ่ฮู้เมื่อเลย
อื
เพราะว่ามันยาพวกนี้คันได้รับเราคือรับเลย
ม โอ
คันถึงเวลา
อืม
้
ก็ฮู้เมื่อเองฤทธิ์ยาหมด
ค่ะ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าหันไข้ขึ้นกว่าเก่าเนาะ
กะว่าไข้กะว่าแม่นมันอยากวินครับมันอยากวิน
ดีขึ้นบ่
อืม
เพราะว่ายาพวกนี้มันแห้ง
ค่ะ
เพิ่นว่าอันในภายเดือนนี้เฮากินไปนี่มันเป็นยาทดลองเนาะยาเมืองนอก
ครับ
เพิ่นว่าเมื่อใดคันมันเป็นคักๆมันสิออกตุ่มเป็นคัน
อืม อืม โอ้
เปื่อยเพิ่นว่านะ
อืม อ
ออกืตุ่มไปค่ะเนี่ย
ม
ยังบ่ทันได้เพิ่งเอายามากินในมื้อวานนี่ครับ
อืม อืมอืม
ครับ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลยัง
ค่ะ
โอ
ทันมีตุ่มแต่ว่าเฮาสิเพลียเนี่ยเฮาสินอน
้
ค่ะ
นอนแต่ส่วนหลายเมื่อวาน FC โทรมา20สายฮอดก็บ่ได้รับ
โอ
เพราะว่ากินยาลงไปหลับ
โอ้คือหลับไม่รู้เรื่องแล้ว
้
หลับบ่รู้เรื่องเลย
คันบ่ได้รับนี่คือว่าหลับ
ครับแม่นบ่ได้รับคือหลับครับบ่แม่นว่าอันเห็นเพิ่นมาลง
อืม ค่ะ
YouTube ดังแล้วยิงบ่แม่นนะครับ มันนั่นหลับคน
มันหลับ
เพิ่นบ่ซ้ำเพิ่
ป่วยบ่สำบาย
อื
นแม่นต้องเข้าใจคนป่วย
ม
มันบ่
ครับพี่
ค่ะ
สำบายครับ
น้องเวลากินยากินหยังเนาะ
ครับกินยาลงไปแล้วหลับ
อัน FC ฝากมาถามว่ากุมารนี่พี่น้อยได้มาจังใดค่ะ
ได้มาคือสมัยบวชครับสมัยบวชเป็นเณร้
โอ ป้าจักปีแล้วค่ะนี่
บัดนี้อาเพิ่นไปเบิ่งเอิ้นป้าเพิ่นเบิ่งดวงนำโอ้มันก็ ตั้งสมัยผม10 18เนาะ18 ปี
18 ปีตอนนี้อายุ
ครับ
ครับนี่
จักปี
39สิย่างกว่า40นี่ครับ
โอ้โตโตมัน20 กว่าปีแล้วบ่
20 ปีแล้วครับผม
20 กว่าปี
50 60กว่าแล้วยายน่ะ
ผู้เพิ่นมาถวายก็60แล้ว
อืม โอ
อื้ม
แต่สมัยตะกี้เพิ่นไม่คือไม่เพิ่นก็แข็งแรงเดี๋ยวนี้เพิ่น
บ่เอา
อัมพาตแล้วเพิ่นย่างบ่ได้แล้ว
อ
ครับผม
เพิ่นเฒ่า
ืมเพิ่นเอามาถวาย
เพิ่นมาถวายครับกาเพิ่นไปเบิ่งดวงนำนี่แหละครับเพิ่นไปเล่นนำเพิ่นก็เลยว่าผู้ใดก็ว่าซาที่ปัญหาซาเพิ่นเลือกว่าเบิ่งดวงแม่นแล้วซั่นเพิ่นก็เลยไปเล่นนำไปเล่น
ครับ
อืม
นำก็เลยว่าฐานนั้นฐานนี่ผมก็เลยทวงเพิ่น เอาอันเลี้ยงไว้อันอยู่เฮียนเป็นหยังคือบ่เลี้ยงเพิ่นบ่เกีย มานำง่อยหัวตอดหมอดมานี่มาบอกสู่ฟังว่าอยากกินข้าวกินน้ำมาขอกินน้ำลูกเนียนอยู่นี่
อืม
อืม
ป้าบ่เลี้ยงเขาเพิ่นบ่ซั่น เพิ่นก็เลยโอ้คนขิงลุกว่าซั่นเจ้าคือแม่นว่าซั่นเอ้า อันก็เลยว่าอัน คันบ่เลี้ยงต่อเอามาเลี้ยงให้เลี้ยงซะเด้อเลยบอกเพิ่นน่ะ
ครับ
อืม
โอ้หยอกเพิ่นเพิ่นก็เลยบินกลับไปเนาะ กลับไปได้ประมาณ7-8 เดือนเพิ่นเลยกลับมาอีกเพิ่นก็เลยเอามาถวาย
โอ้
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นรักษาบ่ได้เพิ่นมาแต่วัดระฆังว่าซั่น
โอ
อืม้
วัดสมเด็จวัดระฆังว่าซั่นพระพุทธจารย์โตพุ่นแล้วครับ
ผู้ถวายนี่อยู่เมืองนอก
แม่นครับเพิ่นอยู่ฮ่องกงครับ
โอ
เพิ่นไป้ตาเพิ่นอายุ
โอ้
นี่บ้านเพิ่นลาน
21 ปี
บ้านใกล้ยายนี่บ่
ครับผม
ครับเพิ่นบูชาไปครับบ้านเพิ่นอยู่นี่แหละเพิ่นืก็มาสร้าง
อ ม
บ้านใกล้กัน
บ้านไว้ หลานเพิ่นอยู่
แล้วมาอยู่กับพี่หน่อยแล้วแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้เห็นบ้างไหมครับผม
ก็มีครับมีตอนแรกมาอยู่ก็ซน มาหลังๆนี่ผมก็ไม่ค่อยดูแลแกก็ปล่อยให้แกไปเที่ยวไปเล่นตามภาษาเด็กเนาะก็ปล่อยให้ไป
โอ้แต่ว่าให้โชคนี่บ่อยไหมครับ
อยู่แต่ก่อนอยู่ด้วยก็มีครับบางทีตามคนไหนที่ว่ามันจุดธูปจุดเทียนของ
อืม
ตามไปถึงบ้านก็มี
โอ้
คือแกขี้เล่น
อื
อืม
ม
ไปหยอกเลย
แกชื่อองค์ดำ
องค์ดำ
องค์ดำโอ
ผมตั้งชื่อแกใหม่ครับชื่อพระองค์ดำ
้
ชื่อว่าองค์ดำนะครับเนาะ
ชื่อองค์ดำอืม
ครับองค์ดำแกจะชอบไปทาง เป็น เด็กขี้เล่นพูดง่าย
อื
ถูกใจใครก็จะให้หวย
ม
อืม
จะให้วาสนาดีหน่อยถ้าใครไม่ถูกใจแกก็ชอบไปแกล้งไปนี่แหละ
อืม
โอ้ครับผม
ครับ
มันกินเลี้ยงเนื้อนี่
แกว่าแกก็ให้อยู่นะ ก็ให้บ่อย
อืม
ครับ
สมัยบวชอยู่ด้วยกันก็ให้ ถูกหวยบ่อยแล้วก็ ไปสร้างวัดช่วยก็มีหลาย
ครับผม
อืม
วัดเหมือนกัน ก็เอาแกมาด้วยอย่างเงี้ยใครขอบูชาต่อก็ไม่ให้เพราะว่าของป้าเขา
อืม ครับ
เผื่อเขาเวียนกลับขึ้นมาบูชากลับขึ้นไปไงเรากลัวใช่ไหมล่ะเราก็เลยถือเอาไว้ให้เขา
อืม เมื่อเพิ่นอยากได้ขึ้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
พอดีแกก็ไม่อยากจะได้หรอกเพราะว่าแกรักษาไม่ได้แกบอก
โอ
อืม
แกเค้ยเอาไปแล้วแกก็ไปถืออย่างนี้แหละแกก็รวย
ค่ะ โอ
กลับไป้ได้ผัวเป็น นายอยู่ฝั่ง ฮ่องกง
โอ
อืมอืม้
โอ
ครับผมอ่ะ
ผัว้แกเป็นนายธนาคารอยู่ฮ่องกง
โอ้ครับผม
พอดี
อืม
ก็เลยสบายเลย
เพิ่นก็มีโชคมีไรไม่ใช่ไป
ครับแกก็สบาย
ครับผม
อืม
บัดนี้นอนอยู่นี่
อันคือว่ามาบอกเลขยายค่ะ
ยาย คือว่าเพิ่นมาบอกเลข
มาบอก
แต่ว่าเราฝันพ่อคำเคิมว่า
เมื่อคืนบ่
เออ
ซั่น
อ่า
ครึ่งหลับครึ่งตื่นว่าซั่น
ฝันพอเคิม
แต่เป็นผู้ใดบอกว่าซั่น
ออกบอกว่ายังไงครับแม่
56 756
56
56
จ้า
โอ้ <laughs> ตัวเดียวเนี่ย
ห้าหก
โอ
ครับแม่
ห้า
้
56ตัวเดียว
โอ้56ตัวเดียว
โอ้แต่ว่าพี่หน่อยไม่ได้ฝันช่วงนี้ยังไม่ได้ฝันเนาะ
ยังครับยาเป็นที่ยา
ไอ้นายในฝันแม่นได้ไปหน่อยง้วดปัจจุบันมาสถิติเก่า
โอ
กะรอเบิ่งก่อนครับ
อืมมาบอกยาย 56งวด
ครับ
แต่ว่ากุมารมาบอกยาย
นี้บ่ยาย
ครับ
งวดนี้ว่าซั่น
แต่ก็รอเบิ่งของผมนี่แต่รอเบิ่งว่ามันพุ่นละวันที่จะจ่อเนี่ย14 15พุ่นละครับ
อ่า
เคยออกว่าหรอวะ
ครับ
พอเวลาช่
เออ
วงอัน14 15ยังสิได้ไปหาหมอไปตรวจเลือด
ครับ
หนองหานแล้วก็จังสิส่งผลเลือดนี่ไปอุดรอีก
ครับครับ
จังสิได้เข้าไปอุดรที่16อีกนะครับ
อืม อืมครับผม
เวลามันเล่นหน่อย
ครับ
อยู่ดีไม่แห้งไว้ไว้
ผู้ใดก็โทรมาว่าโอ้ยหายไวๆเด้อจ้าว่า
แม่น
อืมอืม
ซั่นก็ว่าเพิ่นก็ มาขอหวยเนาะโทรมาอยากได้หวยนำ FC กันเนาะ
ค่ะ <laughs> เพิ่น เพิ่นอยากได้โชค
เพิ่
เพิ่นว่า
บอกแม่นๆเนาะว่าหั่นบ่
นเห็นงวด เพิ่นเห็นงวดสิผ่านมาดิ
ติดตามว่าเมื่อกี้ว่า
เออเทิงบนเทิงล่าง
ผู้ใดก็อยากติดตามว่าโอ้งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้คือให้แม่นแต่ว่าบ่เล่นนำบ่ว่าเลขตัวเก่าว่าซั่น
แม่นแม่น
เออ
ก็เลยว่าโอ้อัน อดเอาอดเอาซั่นเนาะซ้ำซ่าผมเศร้าป่วยซั่น
เอา ก็
เพิ่นมา
ครับ
ฝันจังไดยายจังว่า 56
มัน จักเราเมียขึ้นนินเรื่อยเวกโดด
ฝันว่า แล้วว่าฝันมีคนมาซ้ำบอก
มาซ้ำใส่หูบ่
มาซ้ำใส่หู
โอ
มาบอ้ก56สิ แล้วก็
โอ
56
้
หูเมื่อ
เพิ่น บ่แม่นกุมารมาบอกบ่เห็นอันพ่อป่วยก็เลยบอกคุณยาย
อื
<laughs>
ม
ข้าแต่กินยาแล้วเพิ่นก็วินเนาะเพิ่นก็
ครับ
ครับ
บ่ฝันแน่
กับว่าท่านได้ฝัน
มาซิมใส่หูยายแทน
งวดเมื่อกี้ก็ให้มาแค่
มันจ่อพอ
ชุดเดียว
<laughs> กะจ่อมือ
มันจ่อมื้อนั้นจ่อมืออีหลีเด้
ครับ
ก็ต้องรอเบิ่งจ่อๆก่อนครับ
แต่ว่าคนการ
เพราะ
ผู้ลางคนเพิ่นก็มัก23มันตัด83ออกเนาะ
แม่นก็เจ้า
ครับ
อืม
ซื้อเลข6 ประตูว่าซั่นถือว่าซั่นใหญ่เพิ่นอยู่สุกลน่ะเพิ่นถือ
มันตัวเก่า
ป๊าด
ครับ
เพิ่นก็เลยส่งเงินมาให้ใส่อยู่ดอกว่าซั่น 2,000 นี่แหละ
โอ
โอ้
้ยสาธุเอ้า
เอาก็มี FC ทางช่องถูกเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เลยส่
เพิ่นฝากเงินมาให้ค่าขนม
งปัจจัยมาเป็นค่าเดินทางค่ากับข้าวนะฮะ
ค่ะค่ากับข้าว
ครับ
ครับผม
ได้รับพี่น้องค่ะนี่เด้อค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
การให้ FC ที่ส่งปัจจัยมาให้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ค่ะ
การให้งวดข้างหน้าก็ ให้1,000เนาะครับวัน
ค่ะ
ครับ
นี้ก็เปลี่ยนเป็นเงินแสนเงินล้านนะครับเด้อนะ
ค่ะค่ะ
ครับผม
ครับเด้ออันนี้เด้อครับ
ค่ะสาธุ
ก็ให้โอ้มีตัวเด็กเนาะเลขถึงเนาะ
อืม
นะ
เลขเงินบ่ค่ะถ่ายเงิน
ถ่ายเบิ่งนี่ถ่ายเงินก่อนมีตัวงามบ่ <laughs> โอ้
มักบ่ พี่หน่อยจะมีเซนส์นะครับผม
มันมีผู้อยู่นำเด้อ
อืม
เป็นจะได้สามตัวบ่ถ่ายเงิน
โอ้
มีหาน้ำหนา มักถ่ายกลางนี่ครับนี่ผมมักตัวนี้
ตัวไหนครับ
ตัวไหนครับ
อืม
พี่หน่อยบอกมาเลยครับผม
นี่ครับ
บอกได้ค่ะ
บอกเลยครับ
มีหามี7มี8ครับมี2ครับประมาณนี้แหละให้ไปตัดเบิ่งเอา ไปเสียงร่วงมึงเด้อครับเด้อ
มี
บอกจะคู่หนึงมั้ย
ครับครับทางเดียว
เห็นบ่ครับนี่ตัวท้ายนี่ครับ
ท้าย 782
728 782
5 ครับ 5
ป้าโถ ฮะ
57
5 782
5782
คือชอบนี่คือ
ครับ
ให้ไล่ตั้งแต่
5782
แมนครับ
หาลงมาเลย
ครับ
อืม
ลองไปหาเบิ้งลอตเตอรี่ลองมึงนะครับเด้อ
อืม
ครับ
57
แข็ง
57
ลอตเตอรี่บ่ค่ะ
ครับ
5782
จึงลอตเตอรี่
5782
ลองไปดึงลอตเตอรี่ลองเบิ้ง
5782
ตัดสามตัวได้เลยเนาะ
เพราะว่าพี่หน่อยจะมีเซนส์นะครับผม
แมนครับ
5782นะครับผมไป
57
ตัดเอาใช่ไหมครับพี่หน่อย
ครับให้ไปตัดเอาตัด
57 กับ
อืม
สองตัวก็ได้
57 57กับ82
ตัดสองตัวสามตัวก็ได้ครับ
57 5782
ครับ
เพราะปกติ <coughs> พี่หน่อยจะไม่เอาตัวเลขมาพูดเนาะ
ครับ
อันนี้นึกยังไงครับวันนี้เอาตัวเลขมา
<laughs> พูดเห็น FC ให้ตังมาโอ้เผื่อจะมีโชคด้วยกันคนที่ให้ตังมาผมชอบห้านำหน้าครับ
ครับ ครับ
เลยชอบ
5782
ใช่ห้านำหน้า5782
โอ้ครับผม
แนวทางจ้ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของ
ที่ครับ ที่เป็น
พี่หน่อยนะครับผมวันนี้ได้นำปัจจัยนะฮะ
ใจมากครับ จาก
พี่หน่อยนึกยังไงไม่รู้นะครับผม
เงินกับให้ล้านหนึ่งนะครับเด้อ
ได้หยิบตัวเลขของธนบัตรนะครับมาบอกนะฮะ
ล้านหนึ่ง 2 ล้าน ให้โชคให้มัน
5782 นะครับผมให้ตัดเอานะครับพี่หน่อยว่าส่วน56นี้คือ
ครับ ลอตเตอรี่งวดที่มานี่นะครับ
คุณแม่ของพี่หน่อยนะครับบอกว่ากุมารทองมากระซิบบอกที่หูนะครับผม
เด้อครับเด้อ
ครับ 59นี่6กับ9ก็กลับหัวให้นะครับลองพิจารณาดูนะครับผมตัวเลขของพี่หน่อย
แม่น ครับ
วันสุดท้ายใกล้ๆนะครับถึงจะมาลุ้นกันอีกรอบนึงอันนี้เอาไป
ช่วง
หยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับลองพิจารณาดูทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ช่อง